วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกม SpyFall หรือภารกิจพิชิตสายลับ เมื่อพวกเราถูกส่งตัวออกไปทำภารกิจสำคัญณสถานที่ต่างๆ แต่ในกลุ่มของเราดันมีสายลับปลอมตัวเข้ามาแฝงอยู่ในกลุ่มของเราทำให้เกิดภารกิจที่เร่งด่วนยิ่งกว่า นั่นคือการกระชากหน้ากากของสายลับให้ได้ ก่อนจะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้ พวกเราเกมกระดานอดหลับอดนอนแก้บทปรับปรุงคุณภาพวิดีโอเพื่อให้วิดีโอออกมาดีที่สุด และหากว่าคลิปเรามีประโยชน์สามารถช่วยค่ากาแฟพวกเราได้ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks กดเลย กดจี้ โดยเกมนี้จะเล่นได้ตั้งแต่ 3 คนถึง 8 คน แต่พวกเราแนะนำให้เล่น 5 คนขึ้นไปจะสนุกมากๆเลย อายุที่แนะนำตั้งแต่ 14 ปีขึ้นไป ระยะเวลาในการเล่นประมาณ 15 นาที อุปกรณ์จะมีอะไรบ้าง มาดูกัน คู่มือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 1 เล่ม การ์ดสถานที่ทั้งหมด 240 ใบ แบ่งเป็นสถานที่ละ 7 ใบ จำนวน 30 สถานที่ รวมเป็น 210 ใบ การ์ดสายลับ 30 ใบ ถุงซิป 30 ใบ เอาละ เราไปดูวิธีการ set up กัน ให้เพื่อนๆนำการ์ดสถานที่ 7 ใบ และการ์ด spy 1 ใบ โดยให้คว่ำการ์ดทั้งหมด และคว่ำการ์ด spy ไว้บนสุด จากนั้นใส่การ์ดทั้งหมดเข้าถุงซิป ก่อนเริ่มเกมให้ผู้เล่นทุกคนตกลงกันว่าจะเล่นทั้งหมดกี่รอบ ซึ่งจะมีผลในการนับคะแนน เมื่อเพื่อนๆตกลงกันได้แล้ว ให้นำซองสถานที่ทั้งหมดวางคว่ำเรียงไว้
5 minutes later.
และเลือกซองออกมา1ซอง เลือกผู้เล่นที่น่าสงสัยเป็นคนแจกการ์ด ผู้ที่แจกการ์ดต้องหยิบการ์ดด้านบนสุดตามจำนวนผู้เล่นแบบนี้ครับ จากนั้นให้สับการ์ดและแจกให้ผู้เล่นทุกคนคนละ1ใบ เกมกระดานจะขออธิบายการ์ดสถานที่เพิ่มเติม ดังนี้ ด้านมุมซ้ายบนเป็นชื่อสถานที่ ด้านล่างซ้ายเป็นชื่อบทบาท สุดท้ายคือภาพของสถานที่นั้นๆ เมื่อผู้เล่นทุกคนได้รับบทบาทแล้ว ก่อนเริ่มรอบการเล่น ให้ทำการตกลงร่วมกัน ว่าจะใช้บทบาทร่วมในการถามตอบด้วยหรือไม่ ถ้าใช้ ให้เสมือนว่าเราเป็นบทบาทนั้น แต่ถ้าไม่ใช้ เพื่อนๆไม่ต้องพูดถึงบทบาทเลย เมื่อทุกคนตกลงกันแล้ว ก็จะเข้าสู่รอบการเล่นเลย การเล่นจะวนกันถามตอบในการตั้งคำถาม จะมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือเพื่อนๆจะต้องเอ่ยเรียกชื่อคนที่จะถามก่อน แล้วค่อยถามคำถาม ผู้ตอบอาจจะพูดตามความจริง หรือโกหกก็ได้ แต่เพื่อนๆจะไม่สามารถถามกลับคนเดิมได้ ยิ่งมีคนเล่นเยอะก็จะทำให้ spy แฝงตัวเข้ากับกลุ่มได้อย่างแนบเนียนมากยิ่งขึ้น เกมกำหนดระยะเวลาในการถามตอบที่ 8 นาที แต่ถ้าผู้เล่นที่ยังไม่ชินกับเกม จะแนะนำให้ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีแทน เมื่อเวลาในการซักถามหมดลง เกมกระดานขออธิบายการจบรอบการเล่นโดยมี 3 อย่างดังนี้ หมดเวลาในการถามตอบ หลังจากหมดเวลาถามตอบ เพื่อนๆที่กำลังถามอยู่จะถือว่าเป็นคำถามสุดท้าย เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วจะเริ่มต้นการโหวตโดยเริ่มจากผู้แจกการ์ดโหวตก่อนและวนตามเข็มนาฬิกาไปจนครบทุกคนให้เพื่อนๆนับคะแนนรวมของผลโหวตถ้าคนที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดเป็นสายลับ ผู้เล่นทุกคนจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าผู้เล่นที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดไม่ใช่สายลับ ผู้เล่นที่เป็นสายลับจะเป็นผู้ชนะ หากผลโหวตเสมอกัน สายลับก็จะเป็นผู้ชนะเช่นกัน เมื่อมีคนสงสัยสายลับผู้สงสัยสามารถหยุดเกมได้ทันทีและชี้ว่าใครเป็นสายลับ จากนั้นให้ทุกคนโหวตหากทุกคนโหวตเป็นเอกฉันท์ว่าผู้ต้องสงสัยเป็นสายลับรอบการเล่นจะจบลงทันทีหากผู้ที่ถูกสงสัยเป็นสายลับจริง ผู้เล่นทุกคนจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าผู้ต้องสงสัยไม่ได้เป็นสายลับ สายลับจะเป็นผู้ชนะ หากผลโหวตไม่เป็นเอกฉันท์หรือผลโหวตเสมอกันเพื่อนๆจะต้องเล่นต่อจนกว่าจะหมดเวลา ข้อควรระวังสายลับจะตอบสถานที่สวนกลับมาไม่ได้ต้องรอให้ผลโหวตจบก่อนและเริ่มเกมต่อสายลับถึงจะหยุดเกมและตอบสถานที่ได้ ถ้าสายลับสืบเจอสถานที่ให้เพื่อนๆที่เป็นสายลับประกาศหยุดเกมและเปิดเผยตัวตนว่าเป็นสายลับจากนั้นให้พูดชื่อสถานที่ให้ถูกต้องโดยสายลับสามารถขอดูสถานที่ที่อยู่ในคู่มือได้ถ้าสายลับตอบถูก สายลับจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าตอบผิด ผู้เล่นที่ไม่ได้เป็นสายลับก็จะเป็นผู้ชนะแทนนั่นเอง เมื่อจบรอบการเล่นให้เก็บสถานที่ใส่ซองและห้ามนำมาเล่นอีกครั้งในการเล่นเกมครั้งนี้ วิธีการคิดคะแนนเมื่อจบรอบโดยมีรายละเอียดดังนี้ สายลับชนะ สายลับจะได้2คะแนน ถ้าสายลับหยุดเกมและตอบสถานที่ถูกจะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มอีก2คะแนน ถ้าผู้เล่นทายผิดในการเปิดโปงสายลับสายลับจะได้คะแนนพิเศษเพิ่มอีก2คะแนน ถ้าสายลับแพ้ ทุกคนจะได้รับ1คะแนน แต่ถ้าชนะด้วยวิธีการชี้เป้าผู้เล่นที่ชี้เป้าจะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มอีก1คะแนน เพื่อช่วยให้เพื่อนๆคิดคำถามได้ง่ายมากขึ้นเกมกระดานจะยกตัวอย่างคำถามมาให้เพื่อนๆดังนี้สถานที่นี้อยู่ในร่มใช่ไหม สถานที่นี้มีน้ำปะ สถานที่นี้ร้อนหรือเปล่าสถานที่นี้มีสัตว์อยู่ในพื้นที่ปะสถานที่นี้ทำมาจากอะไรมากที่สุดสถานที่ที่พวกเราจะไปคิดว่าอยู่แถวไหนบนโลกเหรอ บทบาทที่คุณได้รับเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหนกับสถานที่นี้บทบาทที่คุณเป็นน่ะทำอะไรอยู่ในสถานที่นี้บทบาทที่คุณได้รับเนี่ยยืนเฉยๆหรือทำกิจกรรมอยู่บทบาทที่ได้รับเนี่ยเหนื่อยมากปะ และนี่เป็นคำถามที่อาจช่วยให้เพื่อนๆ เล่นเกมได้ง่ายยิ่งขึ้น จบกันไปแล้วกับวิธีการเล่นเกม SpyFall หรือภารกิจพิชิตสายลับ เกมที่ต้องหาสายลับในหมู่พวกเรา เขาจะเป็นใครกันนะ เรามาสนุกกับเกมนี้กัน และหากการอธิบายของเราผิดพลาดประการใด สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย เอาละเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร แล้วเจอกัน